เอาละค่ะคุณผู้ฟังเย็นๆแบบนี้นะคะบอกไม่ถูกเลยว่าถ้าได้ไปดู forecast อากาศไม่ได้มีว่าฝนตกนะแต่ค่ะฟ้ามืดแต่อันนี้มันก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นฟ้ามืดเพราะว่าเราติดสติ๊กบอกว่าเขาเรียกอะไรฟิล์มใช่ไหมกระจกที่ออฟฟิศเนี่ยมันเป็นฟิล์มมันก็เลยดูมืดแต่ถ้ามันไม่มืดจริงข้างนอกมันก็ดูไม่มืดขนาดนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะมันมืดเพราะคงเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นแปลว่าคุณผู้ฟังดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเดินทางถึงบ้านให้ปลอดภัยแล้วก็แน่นอนเรายังอยู่สำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใช่ไหมรถไฟชานเมืองสายสีแดงก็แน่นอนล่ะก็ save ในช่วงนี้อย่างน้อยมันก็ช่วยค่าครองชีพได้นิดนึงนะคะเพราะว่าดูจากผลก็คือเห็นว่ามีคนไปใช้สูงขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าช่วงนี้เราจะประหยัดกันได้มากขึ้นนิดหน่อยแล้วเราอาจจะถึงที่หมายได้เร็วขึ้นสำหรับหลายๆคนก็บางคนก็มีที่หมายจุดมุ่งหมายคืออยากกลับบ้านให้เร็ววันนี้ขอไปดูละครต่อเมื่อคืนนะคะเป็นละครแห่งปีอ่ะสมการรอคอยของคนที่เป็นแฟนจากบุพเพสันนิวาสเมื่อคืนนี้พรหมลิขิตกวาดไป หกจุดสี่ศูนย์ สำหรับเรตติ้งตอนแรกก็ก็ทำให้คนไทยมีชีวิตชีวามีความสุขกระเตื้องขึ้นอีกในมิติหนึ่งคุณผู้ฟังอ่ะหาเรื่องดีๆเบาๆดูกันบ้างบางทีเราอ่านข่าวเราเสพข่าวเยอะแล้วเราเครียดค่ะบางทีเราก็ต้องพบกับความบันเทิงของชีวิตนะคะดูแลตัวเองนะคะแล้วพรุ่งนี้ใครที่ลาพักร้อนได้ยินดีด้วยขอให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่และมี อี เอฟ เอ็ม ของเราเป็นเพื่อนในทุกที่กับ เอ ไทม์ ฟังฟินนะคะสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจจะเหงาเมื่อไรค่อยบอกกันนะ Oh, oh ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอส